สวัสดีคนเรามาพบกันอีกแล้ว ในช่อง Philos Gamer วันนี้เราจะมาเล่นเกมชิวๆกัน ชื่อเกมว่า Trust Me I Got It ประมาณว่าแบบเชื่อฉันเถอะ ทำเลยอะไรประมาณเนี้ย เราจะมาเล่นดูนะ เป็นเกมแบบมินิเกมอะเกมสั้น รายการที่ต้องทำ แขวนกระจก ไอ้นะ ปิดม่านบังแสงอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เปิดทีวี ติดรูปภาพ อันสุดท้ายเป็น ปลอนะ ผมว่าอะไรนะ ไอ สนุกกับการดื่มไวน์ ดูเหมือนว่าเราจะต้องมีงานที่จะต้องทำก็คือการติดรูปภาพ เปิดทีวี ปิดม่าน เปิดทีวี แล้วก็ดื่มไวน์อันเสร็จสิ้น เก็บอุปกรณ์ก่อน ติดกระจก นี่ติดกระจกนะ อันนี้ติดรูป ติดรูปหมาพัน พันนายนอะ ทีวี เสียบทีวี อ่ะ เสียบทีวีสิ
Natáhne se semka,
เอาไม่ถึงอีก
no.
อะไรวะ ไม่ถึง
Tak
อ๋อ ถึง
a šup,
ถึงได้ไงวะ <laughs> ไม่เข้าใจ
cak. <laughs>
ถึง มันถึงได้ไงวะ
O, to spadlo na zem, to rozbitý.
ไอ้เชี่ย อะไรของมันวะเนี่ย
O, je to opravený, jo.
โอ้
Tak.
อัจฉริยะ โอ้ทีวี อันนี้อะไรมาก อัจฉริยะมาก
To je v pohodě. Bude v klidu. Zase se to...
อะไรวะ
Marianna!
นี่มันบ่นอะไรของมันวะ ผ่านปิดไม่ได้วะ
A, ah, vínečko.
อ้าเบียร์
A to si dáme do nosu vínečko.
อ๋อเบียร์ enjoy กับ เอ้ย ไวน์ ไวน์ ไม่ใช่ ไม่ใช่เบียร์ ไวน์ เอานึกว่าจะกิน นั่นมันจะ enjoy กับไวน์ได้ไงวะ ทีวีพังไปแล้ว เป็นเรานี่ปวดหัวเลยเนี่ย ทีวีพังเนี่ย โอเค เราจะมาติดกระจก นอน
No, tak tohle bude jednoduchý,
โอ้ย ง่ายๆ easy easy
to bude v pohodě.
<laughs> ง่ายๆ easy
Pojď, to ještě,
เดี๋ยวนะมัน
to stolánek.
come on come on เอา อ๋อ เติมน้ำเข้าไปอย่างนี้เหรอ ออกน้ำเข้าไป แตกแล้ว แตกแล้วแตกแตกแล้ว
Maria, proč ale, proč mě?
แตกแล้วโอ้ยเฮ้ยไปโดนท่อน้ำหน่อยวะ ซ่อมท่อน้ำอะไรซ่อมอะไรอะ ซ่อม ซ่อมท่อน้ำที่แตก กระจกกระจก
Pověsíme tam to zrcadlo. Oh, dobrý, tak
โอ้ยหัวจะปวด
dobrý.
ถามจริงอ่ะ มันใช้วิธีนี้ได้หรือวะเออมันก็ใช้ได้นะวิธีนี้ ต่อไปเราจะมาทำการติดรูปภาพ ของหมาอันเป็นที่รัก
Jo, tak to je snadný.
เจาะอีกแล้วจะเจอท่อประปาแตกไหมเนี่ย
Pojď. Co ještě? To zase tuhánek.
จะเจาะได้แล้ว
Prčic, co tam kapel v té stěně? Ne.
<laughs> ไฟดับไปโดนสายไฟเนี่ยสายไฟมันอยู่ข้างหลัง เฮ้ยได้ด้วยเหรอ <laughs> ได้ด้วยเหรอวะ
No, tak na to máme obrázek, jo,
โหวิธีเดียวกับกระจกเลยอะ
nádhera, opravdu.
ต่อไปเป็นการอะไรปิดม่านเหรอ สุดท้ายแล้วนี่
To je v pohodě, bude v klidu.
มันดึงมาไม่ได้
Ježišmarja, ne! Tak. To, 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 to nebudu prostě stahovat, ty vole. Já to prostě nechci dělat už, já to nebudu dělat, to prostě,
บ่น อะไรของมัน ก็สมควรบ่น นั้น
už to to, prostě, no, no, tohleto.
Čau miláčku, už jsem doma.
สภาพห้อง
Ahoj.
สภาพห้องนี้ไม่น่า ไม่น่าพาใครมาเลยนะเป็นอย่างนี้นะ เคยเป็นเกมที่สั้นๆแล้วก็กวนๆแบบ ก็ไม่รู้จะจะได้ทำไมอะเกมเกมนี้ <laughs> กวนดีนะ ไม่เล่นแล้วจะไปแล้ว